โอเคครับ สวัสดีครับ ผมอยู่กับปั้น PNC นะครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบให้ดูว่า ขนาด 150 กับตัว 300 เนี่ย แตกต่างกันเยอะไหม พอดีว่างๆก่อนเริ่มงาน อันเนี้ยจะเป็น Suzuki GSX 150 อ่ะ <laughs> ก็เป็นรถที่ดีมากๆเลยนะ ซีซีจริงๆอ่ะมันอยู่ที่แค่47 147แต่ว่าแรงม้าเนี่ยมันเทียบชั้นเท่ากับพวก R15 ที่แรงไอพวก CC เยอะกว่าเลยนะ CC เยอะกว่านิดหน่อยแหละ แต่ถามว่ามันมีผลมันมีผลอยู่แล้วครับ ผมว่านะ นี่ ตัวนี้เคยเป็นรถส่งของเนี่ยมาก่อน รถยังไม่4 ปีดีนะจะกำลังจะ4 ปี ปีหน้า ดู 90,000โอ้ไม่กล้องไม่โฟกัส โอ้ยก็เอา96,000กว่า ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่โคตรพ่อโคตรแม่ทน โคตรของโคตรทน ไม่รู้จะพูดว่าทนยังไงแล้ว เพราะว่ามันทนจริง มันทนมากๆ ผมเคยเอาคันนี้วิ่งลากยาวไปขอนแก่น ยืนพื้นหน้าไมล์นะ103 103บางทีมีแซง104มี120ตามทั่วไปประมาณนี้แหละ ผมบอกเลยว่ารถแม่งไม่เคยมีปัญหาเลยเลย ขับมาไม่เคยมีปัญหาเลยเลย มีอย่างเดียวที่เป็นคือ จะเล่าก่อนมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่แบตมันเสื่อม รถแบตมันเสื่อม แล้วมันก็เลยมาทำงานหนักที่มัดไฟ แต่เนี้ยมัดไฟมันเลยไหม้นั่นแหละคือปัญหาเดียวที่เจอ นอกจากนั้นแม่งไม่เคยเจออะไร เป็นรถที่ไม่มีปัญหาเลยเลยขับไปเถอะ <laughs> เป็นรถที่ดีมากๆ ดีมากๆ คุ้มใช้คุ้มจริง ๆ แบบ เอาง่ายๆว่า ซัดทุกวันขับทุกวันซัดทุกวันน่ะ ไม่เคยแบบเจอปัญหาอะไรเลย ใช้งานหนักทุกวันครับ ผมบอกเลยผมใช้แบบบางทีวันละ100 200โลยังมีเลย ไม่ต้องห่วง ว่าถ้าใครได้มือสองมาตอนนี้ยิ่งมือสองราคาโคตรพ่อโคตรแม่ตกเลย คุ้ม ถ้าคนจะมาใช้นะ คุ้มคุ้มมากๆ ถ้างบไม่เยอะจริงๆอ่ะแล้วอยากได้ตัวที่แรงที่สุดใน150อ่ะผมกล้าพูดนะ เพราะว่าผมใช้งานเองอ่ะ ผมเจอทุกอย่าง ผมเอาง่ายๆว่า150ไม่มีตัวไหนที่ยังได้แซงผมนะ ถ้าเป็นรถสี่จังหวะด้วยกันนะ ยังไม่เคยเลย บางทีเนี่ย วิ่งเนี่ย ถ้ารถมันสดๆนะ อาจจะวิ่งวิ่งพอๆกันกับ CB 300R เลยนะ ตัว CB นะ ไม่ใช่ตัว CBR ไม่ใช่ตัว CBR อย่างนี้นะ ตัว CB ผมเคยวิ่งทัน ผมบอกเลย ผมเคยวิ่งทัน อ่ะราคารับประกันเออ <laughs> แต่ถ้าถามว่าข้อดีข้อเสียเนี่ย ก็ข้อเสียก็มันก็มี แน่นอนละหนึ่งละเบาะแม่งด้วยครับมันเล็กแล้วมันสูงนะดู ระยะคนนั่งกับคนซ้อนเนี่ยมันสูง มันทำให้คนนั่งไม่มั่นใจแล้วด้วยความที่เบาะมันเล็กอ่ะนี่นะ เนี่ยฝ่ามือผม กับถ้าเทียบกับ CB 300เนี่ยโอ้โหดูดิคนละเรื่องเลยเนี่ย คนละเรื่องเลย แล้วก็ข้อเสียมันก็อีกเรื่องนึงคือ แฮนด์มันเป็นแฮนด์หมอบ อันนี้ดีเสียสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมขับแล้วปวดหลัง ผมบอกเลยปวด ปวดมาก แต่เป็นรถที่ไม่ต้องทำอะไรก็แรงเอาง่ายๆเลยท่อเดิมอะคือดีที่สุดละที่ผมวิ่งมานะ เพราะว่า ไม่รู้สิมันเป็นรถที่แบบท่อเดิมมันคือวิ่งดีมากวิ่งดีจริง มันคือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าเปลี่ยนก็แล้วแต่คนนะเปลี่ยนได้ครับก็ดีกว่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่าจังหวะรอบ มันก็คงรอกว่านั้นหน่อยอะเพราะว่า มันเป็นรถรอบอะเนาะ สองคือหน้าตานะครับหน้าตามัน บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบใจ บางคนไม่ชอบก็ดีบางคนชอบก็ชอบเลย นี่คือข้อเสียของมัน ส่วนทั่วไปนะผมว่าไม่มีอะไรหรอก อ่ะเปรียบเทียบกันนะเจ้าสองคันเนี้ย ข้อแตกต่าง หนึ่งแล้วมันก็ถูกละ เรื่องราคามันแตกต่างกัน ไม่นับมือสองนะครับไม่นับ สองเลย ความเร็วยืนพื้นเนี่ย ผมใช้พอๆกันนะอันนี้ใช้103 120 103อันนี้ก็ผมก็ใช้120 103แต่บางทีผมไป104ได้สบายๆโดยที่ไม่อึดอัดอ่ะไป104 145ผมไม่อึดอัดแต่คันนี้ ถ้าคุณทำความเร็วแล้วคุณแบกของอ่ะจริงๆอ่ะคุณอึดอัดแน่นอนละผมบอกเลยอึดอัดแต่ว่าไม่ใช่มันไปไม่ได้มันไปได้แล้วมันก็แรงนะ มันแรงในตัวของมันเลย แต่ผม มองว่า ตัวนี้มันคือซีซี torque มันหนักกว่าซีซีมันเยอะกว่า torque มันเยอะกว่าแรงม้ามันเยอะกว่ายังไงมันก็ขับดีกว่าอยู่แล้วอะ แล้วก็เรื่องแฮนด์นะครับความสบายของการนั่งการขับขี่ระยะทางไกลๆอ่ะ อันนี้คือยังไงตัวนี้ก็ต้องดีกว่าอยู่ละ เพราะว่าแฮนด์มันเป็นแฮนด์แบบ sport touring มันไม่สปอร์ตจ๋าแบบเอคันนี้ ส่วนเรื่องช่วงล่างนะเปรียบเทียบกันช่วงล่าง รถ แต่ผมกล้ารับประกันว่าคันนี้ เป็นรถเดิมๆที่ช่วงล่าง ดีมากมาก ดีมากไม่ต้องไปทำอะไรเลยไม่ต้องไปซื้อโช้คแต่งหรือทำอะไรเลยดีมากดีเหมือนกัน แต่อันนี้ก็ดี แต่ถ้าให้แบบถามว่าดีจบกันอ่ะผมว่านี้ดีกว่า อาจจะเป็นเรื่องที่น้ำหนักด้วยนะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะกว่ากัน ก็20 โลอ่ะ อาจจะมีผลเรื่องตัวน้ำหนักตรงนี้ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนเขาสงสัยกันเยอะมี คนเม้นถามผมว่าการ service แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ถามผม ผมให้ดูอย่างนี้ก่อน อ่ะเนี่ยสเตอร์เนี่ย36นะเบอร์520เอากล้องไม่โฟกัสอ่ะเนี่ย36เบอร์520ข้างหน้า14โซ่ก็520เหมือนกัน ซื้อรวมๆเป็นเซ็ตมันก็อยู่ที่เกือบ 2,000 ถามอันนี้ มันก็ใกล้เคียงกันนะมันก็ใช้3อันนี้มันเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงเพราะผมเพิ่มสเตอร์อันนี้เป็น37อันนี้ใส่สเตอร์37อยู่สเตอร์หน้าก็อยู่ที่14หรือ15ส่วนขนาดเบอร์ก็พอกันถ้าถามว่าเรื่องโซ่เปลี่ยนพร้อมกันราคาแตกต่างกัน ไม่เกิน100หรือ200แล้วอันนี้แล้วแต่ตัวธรรมดานะไม่นับแบบพวกตัวแต่งอะไรอย่างเงี้ย2ผ้าเบรก ผ้าเบรกอ่ะ มันก็ ใกล้เคียงกันอยู่ดี เพราะข้างหลังมันก็ pot เดียวอันนั้นข้างหลังผมไม่แน่ใจนะว่า pot เดียวหรือ2 pot ถ้าผิดพลาดผมขอโทษด้วยแต่ถ้าถามเปลี่ยนอ่ะ มันแตกต่างกันนิดเดียวอะครับคือมันนิดเดียวจริงๆมันจะไปต่างกันที่ผ้าเบรกหน้า อันนี้ผ้าเบรกมาก็2 pot นะ2 pot เพราะข้างหลังมันโล่งไง อันนี้2 pot ถ้าเปลี่ยนอ่ะ อาจจะถูกกว่านิดหน่อย อาจจะถูกกว่านิดหน่อยแต่ ผมว่าแม่งพอกันเอาจริงนะ ถามเรื่องยางอะ อันนี้ให้ดูเลยตรงๆนะ ยางเนี่ย เดิมมันมา130หรือ120นี่แหละ นึกไม่ออก <laughs> แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ใช้เบอร์เดียวกันเนี่ยคุณเชื่อไหมเนี่ยเบอร์เดียวกันนะเนี่ย140 140เบอร์เดียวกันเลย140/70ขอบ17เท่ากันเป๊ะ จ่ายถ้าคุณซื้อยี่ห้อเดียวกัน ยังไงก็เท่ากันอ่ะ ตรงเนี้ย ตัดไปเลย อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนประจำ น้ำมันเครื่องนะ น้ำมันเครื่องตัวนี้เอาให้เห็นชัดๆเลยเนี่ย เอากล้องไม่โฟกัสวะ น้ำมันเครื่องใช้เพียงแค่ 1,300 มิลลิลิตร แล้วมาดู ตัว CB 300ที่ ขนาดเครื่องต่างกันเกือบเท่านึง อยู่ อ๋อมันไม่ขึ้น แต่ น้ำมันเครื่องมัน ใช้เพียงแค่ 1.5 หรือ 1.6 ได้หมดเลยขอแค่ น้ำมันเครื่องมันอยู่ในขีดระหว่างเนี้ยอยู่ในระหว่างเนี้ย เราคิดดูดินิดเดียวอ่ะผมใช้2กระป๋องเหมือนเดิมผมก็ซื้อกระป๋องละ 2ก็ 0.8 มาเติมคันนี้ มันก็เท่ากันกับผมซื้อ2กระป๋องมาเติมคันนี้สุดท้าย การ service แม่งเท่ากัน แตกต่างกันแค่ นิดเดียวจริงๆแล้วถ้าถามว่า มีอะไรอีกไหมที่ต้อง service ผมว่าเนี่ยคือของพื้นฐานนะยางโซ่สเตอร์ผ้าเบรกน้ำมันเครื่องเนี่ยผมว่ายังไงก็พื้นฐานอ่ะแล้วถามเรื่อง พวก ตั้งวาล์วอะไร ที่เขาสงสัยกันนะครับอะไรตัวดันโซ่เราลิ้นเอ้ยที่แบบบางทีตัวนี้ชอบมีปัญหา ผมมองว่า200กว่าบาทพอกันตัวนู้นก็150บาทผมเคยเปลี่ยน ตั้งวาล์วก็ ไม่แพงครับนิดหน่อยถ้ามีร้านนอกที่แบบเขาทำเป็นจริงนะไม่แพงครับ ไม่แพงจริงๆเอาง่ายๆว่า ต่างกันไม่เกิน 15% อ่ะนี่คือสุดๆแล้วนะ นี่คือสุดๆแล้วนะไม่เกิน 15% ไม่เกิน 10% ด้วยซ้ำที่ผมใช้อ่ะที่ผมใช้มาแล้ว ใช้งานจริงนะผมไม่ได้ว่าใช้งานเล่นอันนี้ก็ 90,000 โล 90,000 จะแสนโลละ เปลี่ยนมาตั้งหลายอย่าง อันนี้เพิ่งมันได้มายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้ว ก็แตกต่างกันนิดเดียว ผมมารถใช้รถเยอะ ผมมองว่า ถ้าคุณต้องผ่อนรถอยู่แล้วคันนี้ เชื่อไหมตลกเป็นเรื่องตลกนะคันนี้ ผ่อน3 ปีเหมือนกัน แต่ผ่อน 3,700 อ่ะงงไหม ไม่งงนะแต่คันนี้ ผ่อน 3,500 3 ปี <laughs> เฮียแม่งก็แบบ มันก็เป็นเรื่องที่ งงนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อพร้อมกันนะ เพิ่งซื้อมาเนี่ยผ่อนเสร็จแล้ว ถ้าคุณจะผ่อนอยู่รถอยู่แล้วผมแนะนำหรือว่าทักถามผมได้ผมมีร้านที่ผมไปซื้อมาอยู่ เนี่ย ฟรีทุกอย่างเลยมันเป็นซับดาว 26,600 ที่พูดเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ คือดีพี่บอกเลยแล้วฟรีค่าใช้จ่าย แล้วมีรถที่ดีรถที่เท่อ่ะผมพูดตรงนะมันเท่กว่ากันนะเว้ย คันนี้มันจะดูผอมแห้งๆหน่อย ผอมแห้งอ่ะ <laughs> แต่มันก็แรงของมันก็ดีของมันนะ มันก็ดีอ่ะแต่ว่าดูดิขนาดอ่ะผมเทียบให้ดู เนี่ยแตกต่างกันไหมล่ะพี่กับน้องเลยเนี่ย แต่ถามว่าไม่ได้แตกต่างกันโดยแบบชิ้นแบบสิ้นเชิงขนาดนั้น มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่เสียดายได้อันไหนก็คุ้มอ่ะได้พี่เสียดายน้องพูดแค่นี้แหละ อันนี้ผม เป็นคลิปคร่าวๆนะเปรียบเทียบ กับการใช้งานการ service ทั้งสองตัวว่า ใครควรเล่นอะไรควรเล่นตัวไหนถามผม สรุปสั้นๆเหมาะกับใครของคันนี้ คันนี้เหมาะกับ เด็ก ที่อยากมีรถ แบบซื้อมือสดนะแบบมือหนึ่งสดๆหรือว่าซื้อมือสองสดก็ได้ยิ่งคุ้มเลย ถ้าซื้อมือสองสดนี่ที่ผมเห็นนะไม่หมื่นนิดๆเนี่ยอยู่ที่ 30,000 ต้นๆ 35,000 อย่างเงี้ยมีพี่แบบโอ้ยหาเยอะในกลุ่ม GSX เนี่ยเข้าไปเลยเข้าไปหาดูได้เลยมี เป็นรถที่ราคาบางทีถูกกว่าเว็บอะ แต่ว่าแม่งวิ่งดีกว่าเว็บหลายเท่าอะ โอ้เก็บมาเยอะคันนี้ผมบอกเลยเพชรฆาตปาโลมาเพชรฆาตเก็บมาเยอะ ส่วนคันนี้เหมาะกับการที่จะซื้อมือหนึ่ง หรือคุณซื้อมือสองก็ได้คุณซื้อไปเลยถามผมแม่งดีทั้งคู่ สำหรับคนที่ใช้งานเริ่มจริงจังขึ้นแล้ว อยากวิ่งทางไกลแล้วดีขึ้นอยากมีคนซ้อนแบกของอะไรเงี้ยแล้วดีแนะนำขึ้นเขาบ่อยๆสบายๆเนี่ย ตัวนี้ดีกว่า แต่คุณ อยู่ในเมืองจ๋าๆเลยที่ไม่ได้ไปใช้ top speed อะไรมากอ่ะ คันนี้ก็อยู่แล้ว แต่มันเมื่อยนะเป็นแฮนด์หมอบแต่คุณก็ต้องไปเลือกเอาแต่ว่ามีตัว S มันมีตัว S ที่เป็นแฮนด์เป็นทรง naked อันนั้นก็คือใช้งานดีมากเหมือนกัน แต่กล้ารับประกันว่าเครื่องเนี่ย ทนแบบโคตรพ่อโคตรแม่ทนอะแบบไม่รู้จะพูดว่าทนยังไงเพราะผมใช้งานหนักจริง ผมซัดตลอดอะผมเป็นคนมือหนักตีหนักนะผมพูดตรงผมซัดตลอดไม่มีปัญหา แช่เพื่อ104 145อะไรเงี้ยข้ามจังหวัดเดี๋ยวผมลองมาละถ้าน้ำมันไม่หมดก่อนก็ยาวๆเลย สบายครับผมบอกเลยสบายโอเคครับเดี๋ยวยังไง ผมขอตัวจบการปิดคลิปครั้งนี้ก่อนสวัสดีครับ